ะสบายดีพี่หนุ่มวันนี้ปลาตูชิมาขัวกัวพวกบัวกระเทียมตีขึ้นอ่ะชีเฮ็ดปนปลาเนาะเ่านันอะถ้ากต่ใส่น้ำลงไปก่อนเพื่อป่าห้หมอมันใหม่ก่อนประตูชีประตปนปลาขัวเครื่องหอมเพื่อตั้ใส่ปนปลาเนาอย่างนั้นอ่ะแบบใส่แบบขัวแบบต้มแบบพี่น้องเพราะว่าถ้าใส่ปลาหอหมอนใหม่เนาะใส่น้ำจะเอาขัวจนมันซุกขึ้นอย่าง ก็เก็เลยไปเรื่อยๆนก็มีบรตุที่คิดจะเก็ดเมนูปนปลาคิดกับหลวพักนาที่น้องหลวงพักธรรมศาสตร์ลายไร้ไร้้างเดี๋ยวบรทตุยีิไปหาเก็บผักพี่น้องยังมัตัินคิดว่าจะใส่าักยังไงแต่ว่าบรทตูยีปกลขวเจิอมไปก่อนต้องเพื่อเพื่อทำใส่ปนต้องริงอขวจะตู้กูได้จรงไหม กินออกใหม่ๆนั่นเองเจอกินน้ำแห้งนะเดี๋ยวน้ำที่ว่าเราใส่ท uh ี่ใส่จนแห้งเลยแล้วี่น้องคนใดสะดวกก็ดังไส้เสียบกรปิกเสียบวัวกบัวมุกเอาไี่น้องมันจะหอมคือไงหอมเปิดหัวเอาอันนี้วัตัุดิสะดวกเนาะใส่ใส่เจ้าไฟฟ้าเลยี่น้อกหัวหอมเือนการสิน้องแต่ว่า รสาติจะตีบทกันได้แต่ว่าแช่พื้นกันเดี๋ยวแต่บุะคนได้ที่จะมุนใส่เนาะมุนใส่ได้เป็นถ้าว่ามันสุกล็เดี๋ยวทอมันจะหมดไป หนนลังจากเขาขวัวเครื่องหอมเดียบร้อยนะพี่น้องเนาะถ้ากระสีไม่สมปะสมปลากระดุกพี่น้องกระสีป่นก็เอาเกลือขวัวเครื่องหอมเดียบร้อยก่นอนเดี๋ยวมึงใส่ปาคามพี่น้องเพื่ออะไรยังปาคามนี่เพื่อลดความขาวของปลาเนาะให้มันสมน้อยนอึงลดความขาวเพื่อสิ้นไข่เนาะพี่น้องเพื่อชิ้นไข่ อันนี้บบก็ปีกใส่ไปกับใบมะกรูดใส่เลยพี่เนาะแบความข้าวจำพวกอ,อืมหลังจากนั้นนั้นมันฟดละอ่าก็เอาปลาลงเลยพี่น้องปลาที่ห้าเจียมใบเลยแหลปะปลาดุกพี่นเนาะไยขั้นตอนลดความข้าวบ่ดปลาดุขันข้าวนะพี่น้องเนาะวิธีหนึ่งที่ประติเคยได้เห็ุแห่พี่น้องเบิ่งก็คือลวกน้ำห่อนก่อนจังอามา จ้างมาม่าเห็ดพี่น้องหลังจากขั่วแล้วฮะก็ลวกน้ำหอยน้อยนึงจังมาต้มอีกวิธีหนึ่งข้าวคั่วแล้วเอาเข่าตู้เย็นไว้ประมาณคืนนึงหรือว่าสามสิบนาทีพี่น้องก็ลดความข้าวไรห้กันพี่น้องเนาะนี่ประตยกระสีต้มต้มปลาใบพี่น้องะตกว่ามันมีสุกเ่ยพี่เนาะประมาณสิบห้าข้าวนาทีอันนี้ว่าบ้านประตยก็อยู่ไกลเดินย่นเนาะพี่น้องเนาะย่นขึ้นย่นลงได้ยินเสียงตลอดพี่น้องนี่ก็คือสีเป็นเสียงย่นเด้อมากไป ต้มกระดูกชี้ต้นนะพี่น้องเนาะโอเคในขณะที่เทาต้มนี่เขาก็เอาเวลาส่วงเทาต้มนี่เขาไปตำบักพริกเลยพี่น้องบักพริกที่วา่าเขาขัวไใบนะพี่น้องเนาะบักพริกคัวหอมเปรียเทียมยังไปพี่น้องไปนี่นบักพริกกปรียบเทียมที่เขาขัวไว้พี่น้องเอาลงไปเลย เรียบร้อยพี่เนาะจำพ่อบุ๊บปุบปลาไปนี่โคกนี่เลยพี่เนาะตั้งแต่นั้นถ้า,าจะไปเบิ่งปลา,าเอาแต่ว่าเอาตุ่มใบเนาะมันสุกเลยบ่สุกเลยถ้าเกษียเอาสีนปลามาใจใจเอากลางออกเนะาะปลาติดสีนมะมาฮะก็มามาใส่โคกบาทนึงพี่น้องติดตามไปน้วกันแค่ปลาปลาไม่ซุกแต่อะไรพี่เนาะนี่นี่สีนปลากโคตรอะไรยังไงหนึ่งก็ได้พี่น้อง อาจจะซีหหนผานาทีซะเพื่อมันเปื่อยนี่กินบ่ามีข้าวเลยพี่เนาะไม่แต่แบบหอมทำเดี๋ยวทำ,ำอย่างเดียวคิดอยากคนไปพี่น้องไปหาเก็บผักอยู่สางมขวดน,นี่มันี่มีผักบกเนยหยอดคาเนยน้ำใหม่เนยทำไมเห็ดกินขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องบ๊าตุย เลื่มใส่ประเด็กเยจะเอาประเดกมาใส่นะ่นา,าะเดนี่เป็นคนปางต้องใส่ประเด็กพี่น้องเลยมันยังมีน้ำหน่วเย สำหรับแต่งนัวหรือว่าพ้งนัวเนาะเขาจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือว่าไปใส่ตอนเทาเทาปรุงก็ได้พี่น้องตอนเรียบร้อยเนาะจะไปปรุงพี่น้องพี่เนาะเหาือนนึงประตูสีใส่ตอนปรุงเลยพี่น้องเนาะตอนนี้ประตูสีโปใส่ถ้าจะปไปเด็กไปย่างเดียวพี่น้องหลังจากปลาเขาสุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเ้าก็ื่สีทำการหมอดไฟเลยปรุงเลยพี่น้องนะมสุกเลยเด้ิกาตอนปลาไปใจเอลซีเนี่กะดีเห็ดคนเลยนี่นี่ปลาปลาช่องโตพี่น้อง ดูช่องตัวทำปนนี่อรอยหาใจกากมา่ายใจเอาสีมาน้อิน่อยเอาสีเพื่อไปไปตำอีกทนีนึงให้มันเขากับเครื่องหอม

าใาาส่ำหรับฝนฟ้าปรตตยกระสิจบเพียงสนีนะพี่น้องเน,ะนาะกฝากคอมเม้พี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ประตุยเลยพี่น้องเด้อขอขอบใจเลยสบายดี